กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมก็อยู่ผมนะ Dynasty นะฮะWarrior Overlord นะฮะก็จะเข้า store ไทยนะฮะเร็วๆนี้นะฮะเปิดเพจแล้วนะอันนี้เป็นเซิร์ฟ APK ที่ใครอยากจะทดลองก็ได้นะก่อนที่จะเข้าไทยนะฮะผมก็ เข้าไทยจะเป็นเกม 3D Hack Slash นะฟันบูล้างผลาญนั่นเองนะฮะเวอร์ชันเก่าก็ Musou นะฮะก็ลิขสิทธิ์แท้จากโคอินะฮะเทมโมนะฮะ ก็ จะเป็นเกมที่เข้า store ไทยนั่นแหละนะฮะบุกล้างผลาญตะลุยนะฮะก็มาดูก่อนว่า ก่อนจะเข้า store ไทยนะฮะ มันดุดันขนาดไหนนะฮะก็ใครที่เกม Play 2แนวนี้จะรู้จักดีนะฮะเดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บนึงนะฮะ ก็ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมนะฮะก็สปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ใจดีของเรานะฮะ Over Top Up นะฮะใครคิดจะเติมเกมนะฮะมองหาร้านเติมเกมราคาดีนะฮะปลอดภัยสบายกระเป๋านะฮะก็ นี่สำหรับ Nihon Cross World ก็ 3,780 เหลือ 1,960 นะฮะแพ็กกลาง 1,150 เหลือ 625แพ็กเล็ก 435 เหลือ 250 นะฮะเลือกได้เลยครับจะเอาแพ็กไหนสำหรับ Nihon Cross World นะก็ต้องเติมแข่งกันขุดบิตคอยน์นะฮะ เวลาตี arena มันจะเป็น rank นะฮะ rank นี้ rank นี้ได้เหรียญที่จะไปแลกบิตคอยน์ได้เยอะเท่านี้เท่านี้นะฮะยิง rank สูงที่ได้ของเยอะเนาะก็ตามนี้เลยครับสำหรับ Nihon Cross World นะฮะ ส่วนเกมต่อส่วนอันนี้นะฮะ ผู้ถังซานนะตอนนี้มันมีหอกสมุดมานะฮะหอกสมุดก็เติม 3,700 ใช่ไหมก็เหลือ 3,150 เอาไปซื้อนะฮะ ใบกระชาเปิดกระชาเนาะทุกวันทุกวันนะฮะแล้วก็แพ็ครายเดือนนะฮะต้องเติมไม่มีเพชรใช้นะ2แพ็ค Battle Pass นะฮะแล้วก็แพ็ครายวันนะฮะ เติมรายวันนะฮะเพิ่มดาวนะฮะแล้วก็ไส้กรอกต่างๆนะฮะตามนี้เลยครับสำหรับร้านเราแล้วก็ร้านเราจะมี ล่าสุดมีเดียโบมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมยังไม่ได้ตัดโปรโมชั่นมาให้นะฮะสำหรับเดียโบนะฮะถูกมาก นะฮะเติมโอ้โหถูกมากๆเลยนะฮะใครเติมเองนี่แพงมากเดียโบนะฮะแต่เติมร้านเรานี่ถูกมากๆเลยนะฮะ ตอนนี้ไปทักที่เพจเราได้เลยก็ได้ว่าพี่ครับผมอยากเติมไดโบนะฮะมีแพ็คอะไรบ้างนะเขาจะเอาแพ็คมาให้เราดูเนาะเราก็เลือกเอาเลยว่าจะแพ็คไหนนะฮะแล้วก็ Entity Gear Fusion นะฮะก็ยังมาแล้วนะแล้วก็ Sword of Legend M นะทางร้าน O Top Up เราก็มาแล้วนะก็ใครจะเติมเกมไหนครับไม่ว่าจะมีเกมอะไรเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น Valorant และ Generation X นะ Genshin Impact RV มีหมดนะ มีโฟทุกอย่างนะ ไปดูที่เพจเราได้เลยว่าต้องการโปรโมชั่นไหนแล้วก็แพ็คอะไรนะฮะติดต่อที่แอดมินนะฮะแอดมินจะมีคนบริการให้สบายๆนะเราไม่ต้องทำอะไรมีหน้าที่เติมเกมอย่างเดียวนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวรอมันโหลดก่อนนะครับผม ค้างอยู่หน้าโหลดด้วยนะครับผม งานงอกแล้ว งานงอกแล้วนะค้างหน้าโหลดอีกแล้วนะฮะ ไม่รู้ไม่ทราบเป็นอะไรนะ ช่วงนี้แปลกๆนะเน็ต โหลดอยู่ดีๆแท้ๆค้างหน้าโหลดเฉยเลยนะฮะเดี๋ยวลองออกเข้าใหม่ดูนะ ผมก็งงนะ BlueStacks ก็ล่มนะไม่รู้เป็นไร เอ้ย ทำให้ช้านะก็เอาเป็นว่าเกมนี้มันจะเข้า store ไทยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมเอาลิงก์วางไว้ให้สำหรับ iOS ยังไม่มานะ แต่อันเนี้ยเป็นลิงก์ที่จะเล่นใครจะเล่นก่อนเข้า store ไทยก็ได้แต่เป็นภาษาจีนนะฮะ เป็นไต้หวัน เนี่ยค่ายลิขสิทธิ์แท้ของเขาเลยนะฮะ มันก็โหลดอยู่นะครับผมแต่ว่าตะเกียเหมือนมันค้างโชว์เฉยๆอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันรอทนรอสักนิดนึงนะฮะใครที่ดูคลิปผมก็จะรู้ว่าผมช่องผมก็เป็น ช่องเรียวๆแบบนี้แหละแล้วก็ ช่วงนี้ก็ท่านก็กอไปได้นะ กอไปข้างหน้าได้เนี่ยมันก็เร็วนะเน็ต20กว่า9กว่า5กว่าบางทีก็20บางทีก็4บางทีก็8เนี่ย16เมกก็เร็วนะเนี่ย นี่ แล้วมันก็จะหายไปช่วงนึง ก็ ขออภัยด้วยนะเพราะว่าถ้าผมอยู่คนเดียวไง ถ้าตัดคลิปมันจะช้าว่าผมต้องเอาเวลา stream เกมหลายหลายรอบเนี่ยแล้วก็ มานั่งตัดคลิปแล้วก็มา render ภาพอีกโอ้นานมากนะครับผม ช้านะ ก็เอาแบบเร็วๆแบบนี้แหละท่านสะดวกรวดเร็วเพราะว่าในที่สุดก็ ให้ท่านดูแค่ gameplay แล้วก็ท่านก็ไปตัดสินใจเอาว่าเฮ้ยดูช่องผม gameplay เป็นอย่างนี้ สมควรโหลดไหมถ้าโหลดก็ลิงก์อยู่ใต้คลิป description เนาะกดแสดงเพิ่มเติมนะฮะ ประมาณนั้นเลยอ่ะเสร็จแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวต้องตั้งปุ่มดีๆ มาสิจ๊ะ นี่ครับผม รอมันสักครู่นะฮะ อันนี้ก็จะล็อกอินด้วยอันนี้ก็ได้นะของเขาก็ได้ แต่ของเราไม่นะอันนี้ไม่รู้เกตหรือเปล่าผม ส่วนใหญ่ผมก็นี่เลย Gmail ปลอมแล้วนี่แหละนะฮะ นี่ฮะที่จะเข้า store ไทยนี่เลยนะฮะ ขอแคปหน้าจอไปทำหน้าปกก่อน เซิร์ฟเขาโอ้มี200เซิร์ฟแล้วอะที่ดูดิใหม่ล่าสุด200เซิร์ฟ มันจะเป็นเกมบู๊ล้างผลาญที่ใครเคยเล่นเกม Play2 นะฮะ จะต้องซื้อทุกคนนะเกมนี้ Play2 นะฮะว่ามันเป็นเกมที่เล่นสนุกนะฆ่าเวลาได้ดีมากนะ ฝันดะนะใครชอบแนวแอคชั่นไม่ควรพลาดเนาะคิดถึงบรรยากาศสมัย Play2 นะนี่เลยเพื่อกราฟิกดีกว่า Play2 ด้วยซ้ำไปนะ ให้ตั้งชื่อเลย มันปิดได้นะไอตัวลูกศรที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ย เดี๋ยว มันไม่ให้ใช้ตัว E นะฮะ อ่ะ ทำไมตั้งชื่อไม่ได้เอามั่วๆไปเลยอ่ะ ไม่ได้อีกเหรอ เอ๊ะอะไร เอาไงดีวะ ตั้งแบบนี้ดิ <laughs> เสือกได้เฉย โอ้อะไรของคันนี้ ตั้งชื่อภาษาอังกฤษผสมภาษาไทยนะแปลกได้เฉย เดี๋ยวขอตั้งกลุ่มหน่อยนะครับผม ใครลุยเลยครับเห็นไหมภาพสวยกว่า P2 นะฮะ เนาะ ภาพจะสวยกว่า P2 หน่อยหนึ่งนะฮะ 1 1 1 1นี่ตอนนี้ยังมีแค่ skill combo นี้อย่างเดียว นี่เปิดฉากมาก็นี่เลยครับผม ผิดทางผิดทาง นู่นฮะจุดแดงๆในแผนที่ครับ ไปเลย นี่ skill 2มาแล้วผมนี่ เดี๋ยวจะมี combo skill กันนะเนาะที่เราเคยเล่นสมัยก่อนนะฮะ เป็นไงครับผม ภาพกราฟิกนะฮะดูดีมากๆนะฮะ ผมขออนุญาตปิดเสียงไว้ก่อนนะฮะติดลิขสิทธิ์ นี่ฮะ เดี๋ยวจะคงจะมีอัพนู่นอัพนี่เยอะแยะมากมายนะฮะนี่ ตอนนี้มันยังสลับเปลี่ยนตัวละครไม่ได้เดี๋ยวต่อไปก็จะสลับเปลี่ยนตัวละครได้ นี่เปิดฉากมาแล้วก็ลุยเลยนะครับผม แฟบแฟบ นี่มันจะสอน combo นะฮะ กดอันนี้หนึ่งทีหนึ่งทีแล้วก็นี่สองทีอย่างเงี้ยกันมีเห็นไหม หนึ่งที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 อันนี้ทีเดียวก็มีนะฮะ เห็นไหมหนึ่งสองสองสาม เนี่ยแล้วเราจะได้ combo หนึ่งสอง นะได้หมดนะครับผม นะ เจอลูกกระจอกก่อนเลยนะฮะ แต่ผมใช้ combo เอ้ยโอ้โหโดนเต็มเต็มดอกเลย <laughs> อันนี้ล็อกเป้านะฮะหนึ่งจะได้ไม่ต้องพลาด นี่นะฮะ หนึ่งหนึ่ง มีชาร์จพลังด้วยนะฮะ กดกดกด นะฮะเรียบร้อยนะฮะ โอ้ภาพสวย ลื่นมากในขนาดเซิร์ฟทดสอบนะฮะเซิร์ฟ เป็นไฟล์ APK ของห้องไต้หวันเนาะลื่นปื๊ดเลยนะครับ เซิร์ฟที่200ด้วย เนี่ย gameplay ประมาณนี้เลยท่านนะต่อไปก็เป็นกวนอูนะบุกลุยนะฮะนี่เป็นตัวที่ผมชอบมากแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าสิ่งปกปักรักษานะฮะประจำของผมเลยนะฮะ ผมนับถือมากเลยท่านเทพเจ้ากวนอูนะฮะแคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะ พระพ่อเทพเจ้าเฮงเจียงเราเลยนะไป นี่ปรับภาพจะเอา 3D ก็ 2D เนี่ยเอา 3D สนุกกว่านะ1 2 3เอ้ยเดี๋ยว1 2ปั๊บปั๊บนี่ฮะ1ปั๊บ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 นี่นี่นี่ฮะผม กดดาบทีเดียวแล้วก็ซอยนะฮะ เห็นมันจะเป็น combo 1 2เห็นไหม ดาบ2 1 1 3 4 4 4ก็ได้นะฮะ นี่มันมี combo ดาบดาบดาบแล้วมันบอกนะ แล้วก็นี่ฮะ เนี่ยที่ผมฟันเนี่ยนะฮะมันจะฟันยาวๆรัวๆนะฮะ1 1 1ปึ๊บ นี่ได้1 1 1 1 4 1 1 3นี่ซอย ลอง1นี่นี่ นี่นี่ ได้หมดนะครับผม นี่ก็นะ ฉากก็ภาพเคลื่อนไหวนะฮะ โอเคเลยแหละแล้วก็เล่นตามแผนที่นะฮะ ไปตามจุดแดงๆให้หมดนะครับผมแล้วก็ไปล่าฆ่าศัตรูให้หมดนะฮะ ไปผิดทางก็กลับไปใหม่ gameplay ประมาณนี้เลยครับท่านนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะ ฟับฟับนะฮะ ฟับนี่ ไวกวนอูมีเงาไวนะฮะ นี่ซอยซอยซอย เดี๋ยวที่เหลือให้ลูกน้องเราจัดการอยู่ด้านหลัง1 2 3 4 1 2 3 4ต้องฟันให้โดนด้วยนะ1 2อันนี้ก็ฟันธรรมดาไปนะ ประมาณนี้นะครับไม่แน่ใจจะมี auto หรือเปล่านะ แต่ที่รู้มีล็อกเป้าแน่นอนนะ นี่ล็อกเป้าไว้ปึ๊บลุย เฮ้ย อุ้ย นี่ถ้าไม่ตายนะมาแล้วนะฮะโคตรเท่นะฮะ เดี๋ยวมันจะลงตัวละครได้เยอะนะแต่ตอนนี้มันยังลงตัวละครสับกันไม่ได้นะเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆมันจะสับกันได้นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะฮะ ตายแล้ว <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยใครจะเล่นเกมนี้ก็เดี๋ยวจะเข้าไทยแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมเอาลิงก์โหลดไว้ให้ทั้งไทยแล้วก็ใครอยากจะลองเซิร์ฟนอกเดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ให้ด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากร้าน OverTopup นะฮะคิดถึงร้านเกมเกมถูกราคาปลอดภัยแล้วก็ไร้กังวลไม่มีการ refund นะก็ OverTopup นะฮะร้านเราอยู่ในสตรีมเมอร์ใหญ่ๆทุกคนเลยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ